คุณผู้ชมไปที่จังหวัดขอนแก่นกันหน่อยนะครับมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นี่ก็ทำตามหน้าที่ไปตามทวงค่างวดรถเพราะว่าคุณลูกค้าก็ติดไว้ไม่จ่าย
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าไปเจอคุณลูกค้างานนี้คุณลูกค้าก็ฉุนเลยหัวร้อนเลยไปคว้ามีดเนี่ยมาไล่ฟันแล้วพอสาวไฟแนนซ์ขึ้นรถเก๋ง ลูกค้าขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ฟันอีกแล้วกลับมาบอกเพื่อนบ้านว่าก็ไฟแนนซ์พูดจาไม่ดีด่าผมก่อนอ่ะไปดูเหตุการณ์กันหน่อยครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ผมไล่ฟันในไฟแนนซ์
ทำไมอ่ะ
ไปทุบบ้านผมอ่ะ
ออกไปแล้วอ่ะ
ไอ้คันขาวอ่ะไอ้คันขาวอ่ะ ทุบบ้านผมเมื่อกี้แล้วบอกว่าจะพาคนมาอีก
แล้วมันออกไปแล้วอ่ะ
ออกไปแล้วแล้วมันบอกว่ามันเดี๋ยวมันกลับมาอีก ด่าผมเมื่อกี้อ่ะด่าผมว่าเดี๋ยวกูกลับมา
อืม
อันนี้คือในมุมของคุณลูกค้าที่คว้ามีดไปไล่ฟัน
ค่ะ เออ โดนด่าด้วยอะไรด้วย คำหยาบคายอะ
เออ
อ้างแบบเนี้ยนะ
เออไม่ยอมกลัวอันตรายว่าไปนะครับแต่ทีนี้ในมุมไฟแนนซ์เขาว่าไงเดี๋ยวมาไล่เรียงกันคุณผู้ชมแต่ว่าภาพนี้ก็จะเห็นว่ารถเก๋งคันสีขาวก็คือเป็นเก๋งของไฟแนนซ์มากันสองคนมาทวงค่างวดรถนะครับแล้วไปเจอลูกค้าที่ใส่เสื้อถือมีดขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนี่คือขาเข้าเข้าหมู่บ้านแล้วไปเห็นนี่ตามขับตามขับตามนะครับเพราะว่ายังไม่สาแก่ใจคุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอพอขับรถตามไปแล้วคงออกไปดูพ้นหมู่บ้านไปแล้วยังก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาใหม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาคุยกับเพื่อนบ้านเมื่อกี้ที่เราเปิดให้ฟังกันอันนี้ขากลับมาแล้วก็คือมาเล่าให้เพื่อนบ้านฟังบอกโอ้ยเก๋งขาวคันเมื่อกี้นะไฟแนนซ์นะมันโหมันมาทุบบ้านนะมันยังพูดไม่ดีนะเดี๋ยวบอกจะเอาพวกมาอีกอันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้ยินในวงจรปิดนะครับแต่ทีนี้ในมุมของฝั่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเป็นฝ่ายถูกกระทำมากกว่าถูกข่มขู่แบบนี้กลัวนะเพราะว่ามีดเนี่ยมันเป็นอาวุธได้ผู้เสียหายสองคนชื่อว่านายชาญวิวัฒน์กับนางสาวยานิสาสองไฟแนนซ์ที่ถูกลูกค้าไล่ฟันนะครับไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นซึ่ง ทางไฟแนนซ์เนี่ยบอกว่าก็มาติดตามทวงค่างวดรถที่บ้านหลังเนี้ยซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นเนื่องจากว่าผู้เช่าซื้อเนี่ย ขาดค่างวด คือไม่ได้ส่งมาแล้วเก้างวดนะโอ้โหเก้างวดแล้วนะครับก็เลยไปตามว่าจะจ่ายค่างวดไหมหรือจะให้ยึดรถยนต์แล้วก็บอกเลิกสัญญาเช่าซื้อกันนะครับเคยมาทวงถามที่บ้านครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่เจอเจ้าของบ้านนะครับก็เลยมาทวงถามอีกนะครับทีนี้เนี่ย มาล่าสุดครั้งนี้ที่มีปัญหาก็คือว่าพอเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ผู้หญิงเนี่ยลงจากรถไปกดกริ่งหน้าบ้านก็มีผู้ชายเสื้อแดง ถือมีดดาบเนี่ยคนนี้เลย
ค่ะ
ถือออกมาเลยนะครับเหมือนขู่จะปรีเข้ามาทำร้ายทำให้ไฟแนนซ์ผู้หญิงที่ชื่อคุณยานิสาเนี่ยขึ้นรถแล้วก็ขับรถเนี่ยออกจากหมู่บ้านไป แต่ตัวของผู้ชายเสื้อแดงคนนี้ก็ยังขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามฟันอีก ที่เราเห็นเนี่ยเขาไล่ออกไปเนี่ยไกลถึงสองกิโลเมตรเลยนะครับ
ใครนะครับจะเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีแดงตัวกลมๆนะครับก็ถือมีดออกมาแล้วก็ขู่ถือมีดออกมาขู่ง้างจะฟันน้องเขาบอกว่ามึงมาทำไมมึงมาทำไมมึงมาปลดกอดบ้านกูหลายครั้งแล้วกูจะหลับจะนอนแบบนี้ฮะก็เลยแจ้งว่ามาหาคุณชื่อนี้ชื่อนี้อ่าเขาก็บอกว่าคุณไม่ใช่คนนี้ ผมงั้นผมผมมาติดตามเรื่องรถครับไหนรถมึงเห็นไหมแล้วก็ขี่รถปาดหน้ารถเก๋งผมแล้วก็จอดหน้ารถจอดหน้ารถเสร็จแล้วก็เดินลงมาถือมีดมาจะทำร้ายจะฟันรถผมก็เลยหักขวาสุดหักขวาเพื่อจะหลบเขาแล้วเขาก็ฟันมาจากข้างหลัง
อ่านี่คือในมุมของผู้ชายไฟแนนซ์ที่ไม่ได้โดนไล่ฟันด้วยตัวเองแต่ว่าเป็นคนช่วยขี่รถขับรถหนีส่วนผู้หญิงที่ไปกดกริ่งหน้าบ้านแล้วก็เจอผู้ชายเสื้อแดงถือมีดดาบมาต้อนรับเนี่ยนะครับเจ้าตัวบอกว่าทำงานมานานแล้วไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยที่จะมาทำร้ายกันอย่างมากก็แค่โดนด่าครับ
เราเนี้ยตั้งแต่ทำงานมาเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหม
ไม่ไม่ไม่เคยค่ะ ไม่เคยขนาด
ไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียว
เคยแบบว่าทำตั้งแต่ท้องก็ยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยยังไม่เคย ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่พูดแบบ ส่วนใหญ่ที่เจอหนักสุดก็แค่ลูกค้าพูดแรงๆใส่แต่ไม่เคยไม่เคยมี
แล้วนี่เพิ่งคลอดลูกได้เพิ่งสี่เดือน
ไม่เคยมีอาวุธมีดแบบนี้ไม่เคยมีอาวุธอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ตำรวจชุดสืบของสภ.เมืองขอนแก่นนะครับก็อ่ะพอได้รับแจ้งแบบนี้ไหนไปขอดูกับตาที่บ้านของผู้ก่อเหตุหน่อยสิไปเจอภรรยา แล้วก็ลูกๆเนี่ยคุณผู้ชมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาบ้านเลย ภรรยาบอกโอ้อันนี้ก็ไม่รู้จริงนะว่าสามีไปก่อเหตุแบบนี้แต่ก็ยอมรับว่ารถยนต์ที่ใช้อยู่ที่บ้านเนี่ยขาดส่งค่างวดมาหลายเดือนแล้วเนื่องจากว่าที่บ้านเนี่ยมีปัญหาการเงินนะครับทีนี้พอเล่าเรื่องราวแบบนี้ตำรวจฟังเนี่ยตำรวจบอกเอาถ้าอย่างนั้นฝากคุณภรรยาไปเกลี้ยกล่อมสามีให้มามอบตัวด้วยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยก็เตรียมข้อหารอไว้แล้วนั่นก็คือพยายามทำร้ายร่างกายทำให้เสียทรัพย์รวมถึงความผิดเกี่ยวกับการพกพาอาวุธมีดด้วยครับ
ค่ะ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ